เกลียดน้อยกว่าโฟร์คิงภาคแรกอยู่ นิดนึง ผมไม่ได้ด้อยค่าหนังไทยนะ ตรงกันข้ามผมยินดีที่จะสนับสนุนเข้าไปดูหนังไทยทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะฮะ ไม่ว่าหนังมันจะดีหรือว่ามันจะเบี้ยแค่ไหนก็ตามนะครับ แล้วการที่ผมไปดูแล้วรีวิวออกมาตามตรงเนี่ย ผมถือเป็นการด้อยค่าไหมหนังหมีรีวิว มือปืน ผมไม่ติดเลยครับกับเรื่องความเป็นนีโอนัวของหนังนะ แต่ผมติดมากกับการปั้นช็อตต่างๆ ให้มันดูดราม่าจัดน่ะ มันยัดเยียดแหละครับผมจนดูแล้วจะขำมากกว่าจะอินนะครับ มันทำให้ผมนึกย้อนไปถึงโฟร์คิงภาคแรกอ่ะที่ดูมีความเป็นละครคุณธรรมอ่ะ ยังหลอกหลอนผมไม่หายเลย ส่วนตัวละครต่างๆ ก็ทำออกมา character ไปคนละทิศคนละทางดีครับ แล้วก็ยังใส่ตัวละครที่แบบดูโง่โง่โบโบบะเข้ามาเพื่อให้เนื้อเรื่องมันดูน่าลุ้นน่าติดตามมากขึ้น แต่มันกลับทำให้หนังมันดูเสียสมดุลนะฮะ โดยมุก ห้าบาท สิบ บาทเนี่ย ความตลกที่เหนือชั้นจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ตัวละครของต่อที่แสดงโดยพี่ตุ๋ยอรุณภาวิไลคือแกเล่นเป็นตัวเองสุดๆอ่ะแล้วก็มีเสน่ห์แพรวพราวมากๆในการเล่นบทอะไรแบบนี้นะฮะ ยิ่งฉากที่แกเข้าคู่กับพี่นกฉัตรชัยเนี่ยคือเป็นอะไรที่แบบต้องดูอ่ะและอาจจะเป็นฉากที่ผมชอบมากที่สุดในหนังเรื่องนี้แล้วก็ได้นะครับ ส่วนการที่เห็นพี่แหลมเนี่ยในบทของเพชรเนี่ยผมไม่รู้ว่าแกพยายามมากไปหรือเปล่าอ่ะการแสดงสีหน้าแบบเดียวของแก ผมว่ามันดูจะแสดงมากกว่าทำให้เราดูเชื่อว่าแกเป็นตัวละครตัวนั้นจริงๆ แกพยายามทำให้ตัวละครแบบหน้าเศร้า หน้าตึง หน้าโกรธตลอดเวลา แล้วพอเปลี่ยนมาจะเข้าฉากในความเป็นโรแมนต์กับตัวละครทรายเนี่ยมันทำออกมาดูตลกมากๆอะฮะคือยังไงผมก็ไม่เชื่อว่าตัวละครเพชรกับทรายเนี่ยเขาเคยเป็นแฟนกันหรือรักกันมาก่อน โดยเฉพาะฉากโยนโบนี่เป็นอะไรที่แบบ อะไรวะเนี่ยแล้วด้วยบทที่มันจะเป็นอะไรก็ได้ขนาดเนี้ยแต่ว่าพื้นฐานมันก็เอามาจากความเป็นจริงอะมันก็เลยดูขัดกันอย่างมากเลยครับมันลดทอนความสมจริงลงไปเยอะเลยเหลือแต่เพียงฉากโชว์เท่โชว์เบียวผมก็ไม่รู้ว่าตัวละครมันเป็นอะไรหรือว่าผู้กำกับอยากได้อะไรทำไมถึงต้องอยากได้ฉากแบบแมนๆเท่ๆประหลาดๆแบบนั้นออกมาซึ่งเห็นแล้วแม่งน่ารำคาญมากกว่าและไอ้ช็อตยิงกันแบบบูบูเนี่ยมันก็ทำให้ตัวละครอีกฝั่งหนึ่งเป็นแบบกี้กี้ ดูโง่ขึ้นมา ซะงั้นเพื่อจะให้ตัวละครอีกฝั่งเนี่ยได้โชว์ของโชว์ความเก๋ากว่าอะไรแบบนั้นซึ่ง เฮ้ย แล้วการ cameo นักแสดงหรือแม้กระทั่งผู้กำกับเนี่ยผมก็คิดว่าไม่ค่อยมีศิลปะอะไรในการใส่ลงไปเลยสักแต่ว่าจะใส่ไปงั้นๆน่ะซึ่งผมคิดว่าจากจะว้าวนะกลายเป็นแบบ ไม่ต้องมีก็ได้มั้งจะมีที่ผมชอบจริงๆก็คงจะเป็นเรื่องของงานสร้างนะครับผมทั้งงานภาพนะแล้วก็พวกเพลงประกอบเนี่ยผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยมันช่วยส่งให้ฉากฉากนั้นน่ะมีความดุเดือดมีความเกร็งเกร็น แล้วก็เพลงเนี่ยก็ช่วยส่งให้ฉากเนี่ยมีความรุ้นความกดดันมากยิ่งขึ้น สรุปเลยนะครับกับหนังเรื่องมือปืนเนี่ยผมให้ไปที่ ห้าเต็มสิบนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะผิดหวังฮะ คือหนังอ่ะมันจะอยากดราม่าให้สุด มืดมนให้สุด แต่ผมไม่ซื้อเลยครับ เพราะว่ามันอยู่บนอะไรต่างๆ ที่ผมคิดว่ามันไม่น่าเชื่อถืออ่ะ ก็คงจะเป็นเรื่องนึงของผู้กำกับอย่างพุฒิพงศ์นาคทองนะครับ ที่ผมดูแล้วก็ควรจะแบบเก็บเข้าลิ้นชักไปเลย คงไม่เอากลับมาดูซ้ำอีกนะครับ แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะว่า ทุกคนจะมีจริตการดูหนังแบบไหนนะ แล้วคุณล่ะครับ ไปดูหนังเรื่องนี้มาแล้วเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะครับ แล้วเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามชมกับช่องหนังหมีรีวิวสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บาย